นี่เลยนะครับ รันแรกก็เล่นผมซะแล้ว ดูนะฮะเบรกไม่ทัน เนี่ยฮะเบรกไม่ทันหลุดไปเดี๋ยวซ่อมแป๊บหนึ่งนะฮะ สวัสดีครับผมเจอกับช่อง topspeedtoys นะครับวันนี้เราก็จะมาทำรถที่กำลังเป็นกระแสอีกแล้วครับผมกระแสตอนนี้กำลังร้อนแรงมากนะฮะตอนนี้มีการแข่งขันซึ่งมันมีรุ่นมาเพิ่มนะครับผมซึ่งรุ่นนี้ก็ทำการแข่งขันไปแล้วเมื่อวันเสาร์ที่แล้วใช่ไหม นะครับวันนี้ก็จะมาบอกวิธีการทำนะครับว่าเซตรถยังไงเกี่ยวกับ กติกาเขาจะบอกว่าเป็นรถมอเตอร์ตลาดนะครับผมดีเลย์กลางเป็นมอเตอร์กลางนะครับการเซตรถยังไงคือ body ห้ามเจาะใดๆทั้งสิ้นนะครับผมคือ body ตัวนี้ห้ามเจาะแต่อาจจะตัดตัวนี้ได้เพราะว่าแผงมันจะติด body ข้างบนใช่ไหมเขาบอกว่าตัดได้นะฮะอันนี้เป็นสนามของ ZBB นะฮะซึ่งกติกาผมก็เอากติกาของเขามาทำรถตัวนี้นะครับผมนะฮะส่วนสนามอื่นผมยังไม่รู้นะเอาสนามนี้ก่อนนะครับที่เขาเล่นกันส่วนห้องเครื่องสามารถเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนได้คุณจะชอบโซดาจะชอบมิกเซอร์ก็จัดไปเลยนะครับแต่ของผมไม่มีห้องเครื่องผมก็ใช้เป็นห้องเครื่องเดิมนะครับผม ดุกดิกสามารถติดได้นะครับดุกดิกผมจะใช้เป็นตัวนี้ คือทำไงก็คือแปะเข้าไปตรงนี้นะครับใช้กาวร้อนหยอดแล้วก็ ต่อจ่อกับห้องเครื่องตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับคือ มันก็จะได้ ส่วนล้อผมก็เลือกใช้ล้อนันยาง รูเลอร์ส่วนดีเลย์กลางนะครับทางสนามก็แล้วแต่ทางสนามเขาจะใช้แต่วันนี้ผมจะใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับดีเลย์ตัวจิ๋ว ส่วนมอเตอร์ผมจะใช้เป็นตัวนี้ไปก่อนนะครับ body คือเจาะได้คือเจาะตรงดุกดิกติดดุกดิกนะครับผม ตรงนี้ตัดได้นะตรงขอบบนนะตัดได้เพราะว่าเราจะได้วางแผงให้มันเตี้ยเราจะได้โหลดลงมาเตี้ยๆได้นะฮะ นอกนั้นทำอะไรไม่ได้นะครับโอเคเข้าใจนะ ต่อมา body นะครับผม body เดิมๆนะครับ เดิมๆนะแต่สามารถตัดตรงไหนได้นะฮะชายล่างได้ ชายล่างตัวนี้ได้นะฮะอันนี้ผมถามคนจัดมาเรียบร้อยแล้วนะ ชายล่างได้ตรงข้างหน้าได้นะฮะเพราะว่าตรงนี้ได้นะขอบได้นะฮะชายล่าง ส่วนตรงนี้อาจจะ ตัดขึ้นมาประมาณนี้ได้นะครับเปิดตรงนี้ได้นะ อันนี้เข้าใจตรงกันนะฮะคือทรงนี้เลยครับผมคือเป็นทรงตั้งแต่ยุคที่เราแต่งกันแบบสนุกสนานกันนะฮะคือทรงนี้กำลังจะกลับมานะครับผมนะแล้วก็มีการกำหนดเรื่องน้ำหนักตัวรถนะครับผม ก็คือเดี๋ยวผมชั่งให้เลยนะฮะ ผมชั่งให้เลย เปิดยัง ผมจะชั่งให้ดูครับผมคือน้ำหนัก ทางสนามระบุไว้เลย ทางสนามเขาระบุไว้ว่าห้ามเกิน105 กรัม ห้ามเกิน105นะฮะ105 กรัมห้ามเกินนะครับ นะฮะที่ผมพูดมาทั้งหมดทั้งปวงนะ นี่ผมวาง body ไป นะฮะ
102ละ
102แล้วยังไม่แผงไงแผงไง แผงนะครับ
เกินละ
เกินแล้วนะฮะอันนี้คือเป็นรถเดิมๆนะครับผม ก็คุณจะทำอาจจะ body ก็ตัดได้นะแต่อย่าน่าเกลียดเกินนะฮะเอาก็เอาประมาณนี้แล้วกัน ของผมนะ ส่วนก็น้ำหนักก็105 กรัมเขาระบุไว้เรียบร้อยแล้วคุณจะ110 กรัมหรือ105 กรัมเป๊ะเลยก็ได้ อยู่ที่คุณเซ็ตรถมาให้พอดี นะครับ โอเคครับผมหลังจากนี้ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการทำนะฮะ เริ่มแรกเราจะเซ็ตโครงไว้ก่อนนะฮะ จะทำรถอะไรก็ช่างก็คือต้องเซ็ตทรงรถให้ได้ก่อนนะครับผมนะ โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูวิธีการเซ็ตทรงรถก่อนขั้นแรก ขั้นตอนแรกนะครับผมเราก็ทำการ นะฮะสวิตช์นี้คือเอาออกได้นะฮะ แล้วก็ไอ้ตรงที่เราจะวางดีเลย์เราสามารถเจียได้นิดๆหน่อยๆนะครับผมนะ โอเคนะครับตัวนี้แล้วก็ ออกไปเลยห้องเครื่องเราก็ออกไปเลยนะครับ คือตัวนี้เราไม่ใช้แล้ว ส่วนโครงผมเลือกใช้เป็นโครงรูกลมนะครับ นะ เลือกใช้โครงที่มัน ค่อนข้างจะตรงไว้ก่อน นะ แล้วก็ตัวนี้เราก็จี้ออกไป ได้แล้ว ส่วนตัวนี้นะครับเราก็ ล้อเราก็ออกไปเลยนะครับ ก็เหลือตัวนี้นะครับตัวนี้เราก็จะ เจียหน่อยนะครับผม นี่ตัวนี้ทำให้มันเป็นให้เรียบๆนะครับ นะ โอเคเดี๋ยวผมจะ ทำการ เจียนะครับผม ครับผมก็เจียได้แบบ นิดๆผมนิดๆหน่อยๆนะตัวนี้ ก็ประมาณนี้ครับ ที่เหลือก็ทำตัวนี้ให้เรียบแล้วก็เจาะรูนะเพื่อที่เราจะติดดุกดิกก่อนที่เราจะเจาะรูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเซตห้องเครื่องหลังก่อนนะโอเคเดี๋ยวผมทำตัวนี้ให้เรียบก่อนนิดนึง ทราย เบอร์สัก200-300แล้วกันนะครับผมนะเราใช้ตรงที่มันเรียบๆโอ้โห เล่นรุ่นนี้ประหยัดนะครับข้อดีของรุ่นนี้คือสามารถเล่นได้ทุก มือใหม่มือเก่าเล่นได้หมดเลยนะฮะไม่ต้องกลัวเสียเปรียบกัน ไม่ต้องกลัวได้เปรียบเสียเปรียบนะครับตัวนี้ก็สามารถเล่นได้สบายสบาย งบประมาณไม่เยอะด้วยนะ ทำรถรุ่นนี้ก็งบประมาณ เอาจริงค่าเอาแบบจัดเต็มก็สะพานไฟก็เขาขายกันอยู่ก็250นะที่จำเป็นสะพานไฟเงิน ห้องเครื่อง ส่วนผมใช้ห้องเครื่องเดิมก็ประหยัดไปแล้ว ที่เหลือก็เป็นลูกปืนแล้วก็ล้อนันยางนะฮะ ล้อนันยางเอาดีๆหน่อยก็คู่หนึ่งก็ อยู่ประมาณ200 200 กว่าบาทแล้วแต่เจ้าแล้วกันนะครับอันนี้ผมก็ไม่ระบุได้ ก็ประมาณนี้เต็มที่เลยผมให้เลยนะฮะ800 บาทเอาแบบเทพๆเลยนะ800 บาท เต็มที่เลยนะจริงๆไม่ถึงหรอก โอเคนะเราก็เจีย ขัดกระดาษทรายได้แล้วนะฮะเราก็ขัดอยากให้มันดีหน่อยแล้วก็เบอร์พันลงไปนะฮะเอาเบอร์พัน ตบท้ายอีกทีหนึ่งตบท้ายด้วยเบอร์พัน รับรองจะเรียบเนียน ใสกิ๊กนะฮะ ต่อมาเดี๋ยวมาดูวิธีการ เดี๋ยวเซตห้องเครื่องหลังก่อนนะครับเดี๋ยวค่อย ขั้นตอนต่อมานะครับห้องเครื่องหลังนะครับ ก็ทำการ เอามอเตอร์ออกไปเลยนะฮะแล้วก็ชุดเฟืองชุดอะไรก็ออกไปเลย นี่นะ น็อตตัวนี้อย่าให้หายนะฮะเก็บไว้ดีๆก่อนเพราะมันเป็นน็อตที่เราจะต้องใช้นะฮะ โอเคตัวนี้ก็ วางไว้ตรงนี้แล้วกัน แกะออกมาเลยครับผม ส่วนล้อเราก็ใช้ตัวนี้หมุนออกเลยนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะสอนทำแบบละเอียดเลยนะฮะเอาแบบละเอียดยิบเลยนะทุกคนดูใครที่ยังไม่เคยเล่นรถกระป๋องดูคลิปนี้ดูเสร็จแล้วทำเป็นแน่นอนนะครับ ขั้นตอน1 2 3เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะ อันนี้คือขั้นตอนที่2เราก็มาเซตห้องเครื่องเดิมนะใครยังไม่ดู ก็ดูห้องเครื่องเดิมนะฮะก่อนที่เราจะเข้าไปเราก็ใช้เป็นลูกปืนตัวใหญ่นะ ปืน6มิลนะฮะเขาเรียกว่าลูกปืน6มิล ใส่เข้าไป นะฮะ ใส่เข้าไปไว้ก่อนนะครับตัวนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาเจียตัวนี้ให้เรียบนะครับผมนะ เอาตัวนี้ให้เรียบแล้วก็เจาะรู เพื่อที่เราจะทำการใส่ดุกดิกเข้าไปอย่างนี้นะครับ กระดาษทรายขัดนิดนึงนะครับเพื่อที่ ให้มันเรียบนะครับ พอเรียบเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะได้แล้ว ทีนี้เราก็มาหาจุดกึ่งกลางนะฮะจุดกึ่งกลางตัวนี้ เดี๋ยวผมไปเอาเวอร์เนียแป๊บหนึ่งนะฮะ ครับผม อันนี้ก็ทำการวัดกึ่งกลางได้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ผมก็จะใช้เวอร์เนียนะครับไปทำการเป็นจุดกึ่งกลางนะฮะ เอาให้พอมองเห็นนะครับผม ประมาณนี้ นี่นะฮะ ทำไปแล้ว นี่กึ่งกลางชัวร์นะครับ 14.53 ครับผมประมาณนี้ ขั้นตอนต่อมาก็เป็นการเจาะนะครับผม เจาะดุกดิก เจาะ ตรงนี้เราก็เทียบดูนะครับว่าเราจะเจาะอยู่ประมาณไหน ให้มันกึ่งกลางที่สุดนะครับ ผมรู้แล้วผมจะเจาะประมาณไหนผมก็เจาะอยู่ตรงกลางตรงนี้ ใช้อะไรเจาะนะฮะเดี๋ยวก็ ใช้สว่านตัวนี้เจาะก็ได้ ตัวนี้ อันนี้ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ แต่ก็ จะพยายาม เจาะให้ตรง ต้องเจียให้มันเป็นเข้าหัวน็อตให้ได้นะฮะตรงนี้ นี่นะ เราจะสอดมาข้างในคงสอดไม่ได้นะฮะ อ่ะ โอเคเอาเป็นว่าผมเอาคร่าวๆไปก่อน อ่ะเข้าได้แล้วครับผมก็อยู่ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ก็กระดาษทรายเจนนิดนึง ทีนี้ก็ ใส่ตัวนี้ น็อตตัวนี้ นะครับ อ่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เราก็ปรับได้นะ ปรับได้เอาคิดว่าเราตรงอันไหนมันตรงเราก็ จับ ศูนย์ให้ได้นะครับ ปรับตัวนี้ให้ได้ให้เท่ากัน จะตรงไม่ตรงก็ขึ้นอยู่กับการเราติดดุกดิกนะฮะ เราคิดว่ามันตรงแล้วก็หยอดกาว เราคิดว่ามันตรงแล้วนะฮะเราก็หยอดกาว โอ้โห กาวที่เราได้มานั่นนะฮะ กาวตาช้างก็ได้ครับผมหยอดข้างในไปเลยนะฮะเพื่อที่มันจะได้ไม่ต้องหกข้างนอก นะฮะ อ่ะประมาณนี้ ปล่อยให้มันไหลซึมเข้าไป ครับผมก็มาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับ การติดดุกดิกตัวนี้ก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะฮะผมก็ได้ทรงอย่างนี้ไว้แล้ว นะ แล้วก็เราก็มาเจาะตรงนี้ให้มันพอดีกับหัวน็อตนะฮะ ให้มันพอดีกับหัวน็อตตัวนี้นะครับผม เพื่อที่จะเข้าไปอย่างนี้ นะครับ แต่ถ้าผมดูแล้วนี่ ถ้าหัวน็อตเข้าไปได้ก็เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวมาเจาะ การเจาะก็เนี่ยฮะสว่านมือเลยไม่ต้องคิดยาก เนี่ยนะผมคิดว่าผมเจาะตรงนะ อ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวมาลองดูว่า เราจะน็อตตัวนี้มันจะถึงหรือเปล่านะครับ นะ ถ้าถึงก็สบาย นะ ก็ผมจะทำให้รูน็อตมันฝืดๆไว้นิดนึง นะครับ โอเค ถ้าใส่ได้เราก็ ลองเอาหัวน็อตใส่เข้าไปดูดิว่าฝั่งนี้จะใส่ได้หรือเปล่า นะ นะฮะ เราก็ใส่น็อตเข้าไปฝั่งนี้นะครับผม อันนี้เราก็ได้แล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่หยอดกาว โอเค ที่เหลือก็ตั้งศูนย์ให้มันตรงนะฮะ แล้วค่อยมาหยอดกาว มาเดี๋ยวผมย้ายกล้องมาตรงนี้ โอเคไม่รู้ว่าพื้นตัวนี้จะ ตรงตามสเปคเราหรือเปล่านะฮะถ้าเอียงมันก็จะเอียงตามนะ เราต้องหาพื้นที่มันเรียบๆนะฮะ แต่ผมจะทำการ ถ้าเนี่ยเรามีแผ่นอะคริลิกเราไปหาที่วางพื้นเรียบๆแล้วก็หยอดกาวได้เลยนะฮะ หยอดกาวตรงนี้นะครับผมนี่นะ เนี่ยฮะหยอดกาวตรงนี้นะฮะ เราให้มันหลวมๆไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราหาพื้นเรียบๆวางนะครับผม โอเคนะครับ
Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on memories never change.
ครับผมก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะฮะก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะวางแผงนะฮะ แผงที่ผมเลือกใช้ก็เป็นกระป๋องใสนะฮะ เป็นแผงกระป๋องใสผมซื้อมาในราคาอยู่ที่450 บาทนะฮะ450 บาทตัวนี้เลย นะ ก็มีสายนี้เป็นสายลบนะฮะพอดีผมไม่มีสายดำนะก็เลยใช้เป็นสายแดง สายนี้เป็นสายบวก นะฮะ แล้วก็ไอสายที่มาจากดีเลย์เราจะเข้าอยู่ตรงนี้ตรงมุมตรงนี้นะฮะ ขั้นแรกนะครับผม เราจะทำการ สายเลี้ยวก่อนเลยนะฮะสายแดงเข้าตรงอันนี้เราไปก่อนเดี๋ยวไม่ได้ก็สลับสายนะฮะ ไม่ติดดี ได้แล้ว พอ สายนี้นะ สายนี้เราเข้า ตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะ เดี๋ยวผมทำการ ติดตั้งสายควบคุมไปก่อน โอเค เข้าที่จุดนี้นะครับ ต่อมาก็ เป็นสายบวก สายบวก อันนี้ สายบวกดีเลย์นะครับผมเข้าตรงนี้มันก็จะแคบๆนิดนึง ไม่เป็นไรได้หมด เข้าไปแล้วก็สายบวกแผงนะเข้าที่ขั้วนี้ เชื่อมไม่ติดนะฮะ ดีเลย์แล้วก็ผมไม่ได้ติดการนะผมวางไปเฉยๆนะฮะเราจัดทรงให้มันโอเคหน่อย ไปนะ นี่ ส่วนสายลบนะครับผมก็เข้าตรงนี้ สายลบของแผงนะฮะเข้าอยู่จุดนี้ โอเคได้แล้ว ต่อมาผมก็เหลือนะฮะเหลือยังไม่ได้คล่อมสายนี้ สายตัวนี้ก็คล่อมไปเลยนะครับใช้เป็นสายเงินนะอันนี้ผมใช้สายเงินเป็นตัวคาด นะครับ ก็ เดี๋ยวเอาจุดนี้ก่อน นี่ก็เป็นการบอกสำหรับมือใหม่นะมือใหม่ใครยังไม่นั่นก็ ลองดู นะครับลองต่อแบบผมดูนะทำแบบผมทุกขั้นตอนเลยก็ได้นะมือใหม่เพราะว่าอันนี้ก็เป็น step ที่เมื่อก่อนไล่กันถ้าโครงตัวนี้ก็อยู่ประมาณถ้าเป็นมอเตอร์โมนะฮะ เห็นเขาทำได้นะโครง step นี้ก็ไล่กันอยู่ประมาณ2 3 2 4นะฮะมอเตอร์โมยังไม่แรงสมัยนั้น อันนี้ก็ทำการล็อกแผงนะฮะ ไม่ล็อกแผงก็ได้เดี๋ยวมันทำการ ใส่มอเตอร์นะครับเชื่อมมอเตอร์ เดี๋ยวผมดูกันว่ามันเป็นยังไงเฟืองที่ใช้นะเป็น13 33ผมใช้ยืนพื้นก่อนเลยนะครับตัวนี้ก็นะไขน็อตเลยนะครับ ทำแบบนี้ก็เป็นรถที่เล่นสนุกนะครับผมใช้เล่นได้ใช้แข่งได้เพราะว่ากติกาสนามทุกวันนี้ก็เริ่มจะมาทำแบบนี้เยอะแล้วนะใครมีรถอยู่ที่บ้านก็ทำไว้นะครับเผื่อได้เอามาแข่งมีโอกาสได้เอามาแข่งก็สนุกนะเป็นรุ่นที่ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ รุ่นที่สนุกมาก รุ่นหนึ่ง มาเลยครับผมมาใครที่อยากมาสนามก็ไม่ต้องกลัวนะฮะถือรถมาครับผมเดี๋ยวมีคนบอกนะฮะเดี๋ยวมีคนบอกแนะนำว่าต้องทำยังไงของหาซื้อที่ไหนมีคนบอกอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะฮะเซ็ตรถยังไงนะฮะ หรือใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ โอเค นะ ทีนี้ผมก็จะ นี่นะฮะว่าสายไหนอยู่สายไหนเดี๋ยวใส่ไปก่อนแล้วกันแล้วก็มา ติดตัวนี้นะผมขออนุญาตตัดออกแล้วกัน นี่เป็นนั้นว่า เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าจะเดินหน้าหรือเปล่า อันนี้เป็นรีโมทขึ้น35ฮะผมจะเลือกใช้35 27B ผมไปลองใช้ทาง แล้วก็มาลองใช้ฐานตัวนี้นะครับ ลองดูก่อนนะว่ามันเดินหน้าหรือเปล่า ถอยหลังนะครับเป็นถอยหลัง ก็แค่สลับสายนะครับผม มางี้ เราไม่ต้องคาดหวังว่ารุ่นนี้มันจะแรงมากนะฮะเพราะมันเป็นรุ่นที่ไม่แรงอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นมอเตอร์ตลาดดีเลย์กลางนะฮะ อาจจะให้มัน แรงเหมือนมอเตอร์ตลาดที่แบบ open เป็นไปไม่ได้นะฮะ ลองกดเลี้ยวดูก่อนนะ เลี้ยวถูกต้องนะครับผมเลี้ยวถูกต้อง นี้เดินหน้า มอเตอร์นี้ไม่ได้ผ่านการ burn ใดๆทั้งสิ้นนะฮะ นะ โอเคเดี๋ยวแค่นี้ก็ ต้องมัน ล็อกแผงนิดนึงครับผมนะ โอเคนะครับ ส่วน body นะครับผมจะเลือกใช้เป็น body ตัวนี้ไปก่อน นะ ผมคิดว่าใส่แล้วมันโอ้ย้อนยุค ได้สวยงามมาก นะฮะ ดูเลย อ่ะดูได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดู เนี่ยครับผมเป็น รถที่ สวยงาม ชอบมากเลยทรงนี้ โอเค นะ เดี๋ยวมาลอง กดดูนะฮะ ฟังเสียง โอ้แค่นี้ก็คิดว่าน่าจะมาอยู่นะ เดี๋ยวผมลองหยอดน้ำมันนิดนึงนะฮะเพราะว่าเป็นมอเตอร์ไม่ได้รันอะไรเลย นะ วิธีหยอดน้ำมันนะครับผมหยอดตรงหัวตรงนี้นะฮะ เพราะว่ามันไม่ใช่ลูกปืนหยอดตรงนี้ด้วยนะครับผม ให้มันลื่นๆนะฮะ แล้วหยอดเข้าไปตรงขาไฟหน่อย แล้วมากดอีกที โอเคนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไปลองวิ่งดูแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไง สำหรับรถรุ่นนี้ผมเรียกว่ารถ ดีเลย์กลางมอเตอร์กลางนะครับ ดีเลย์กลางมอเตอร์กลางของ รุ่นย้อนยุคมอเตอร์ตลาดนะโอเคครับผมก็เหลือแค่ดุกดิกดุกดิกผมก็ยังไม่ได้ลื่นมาก นะ ผมมาหยอดทีหนึ่งคันนี้ผมคิดว่าก็น่าจะเอาไปเล่นสนุกกับเขาอยู่นะฮะ นะไม่ได้ทำคลิปไว้เฉยๆนะ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปวิ่งดูบ้างว่าจะเป็นยังไง นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวไปลองวิ่งดู โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาลองวิ่งออกตัวกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงอันนี้ผมไม่ได้ทาน้ำยา burn ยางเลยนะก็ปล่อยไปทำธรรมชาติดูก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปลองวิ่งดู เดี๋ยวกลับมานะฮะ โอ้ยโคตรตรงเลย นี่เลยนะครับ รันแรกก็เล่นผมซะแล้ว ดูนะฮะเบรกไม่ทัน เนี่ยฮะเบรกไม่ทันหลุดไปเดี๋ยวซ่อมแป๊บนึงนะฮะ ครับผมหลังจากที่ผมได้ไปทดลองวิ่งมานะครับรถรุ่นนี้ก็เป็นที่น่าพอใจนะฮะ อาการรถไปตรงดีนะครับผมอันนี้ ผมก็ไม่ได้ยอตัวเองนะเพราะว่าผมก็เซ็ตรถมันก็ค่อนข้างตรงอยู่นะ <laughs> โม้นิดนึง <laughs> โอเคครับผมนะฮะมันก็ เป็นรุ่นดีเลย์กลางมอเตอร์กลางซึ่งผมคิดว่ารุ่นนี้จะเป็นกระแสร้อนแรงมากเพราะว่าคนจะหันมาเล่นรุ่นนี้กันเยอะนะฮะ นะครับก็ฝากไว้นิดนึงครับผมการทำรถก็ไม่จำเป็นต้องเล่นของแพงเพราะผมใช้ห้องเครื่องเดิม นะฮะห้องเครื่องเดิมทุกอย่างติดเพิ่มเติมมาแค่ล้อนันยางสะพานไฟเงินนะฮะเพราะว่าตัวนี้มันจำเป็นต้องใช้ก็ต้องใช้นะครับรูเลอร์แค่นั้นเอง นะครับ ก็งบประมาณไม่ถึง600ซะด้วยซ้ำนะ
ยังไม่รวมรถ
ยังไม่รวมรถนี่คือ
ต้องพูดก่อน
เอาเดี๋ยวผมพูดเลยรถก็
400
400นะครับผมนะ แล้วก็ตัวนี้ก็ผมว่าเลยไม่เกิน800สรุปเลยไม่เกิน800นะฮะ เดี๋ยวมาลองชั่งดูน้ำหนักว่ามันจะเป็นไปตามที่เกณฑ์ที่เขากำหนดหรือเปล่านะครับ
อ้าวเกินครับ
110 กรัม
ถ้าไปเอาออก5ครับ
ไม่ต้องออกแค่นี้ถือว่าวิ่งดีแล้วนะฮะ
เอา
110 กรัมพอ
ก็เขาให้105
เขากำหนดว่าอย่าต่ำกว่า105มากกว่า105 กรัมได้นะฮะไม่ผิดแต่จะให้มันเป๊ะๆเลยก็เดี๋ยวค่อยไปหาลดน้ำหนัก
แล้วหน้าทำไมมันเย็นทะเลินทึนทึกอย่างนี้นะคะ
อันนี้ก็รันแรกก็โดนแล้วนะฮะรันแรกก็โดนแล้วคนดูถ้าใครดูคลิปนี้จบก็คงรู้นะฮะว่าเสียงอะไรดังโคมเลยนะฮะ โอเคครับผม topspeedtoys นะฮะก็ฝากแนะนำ รุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมแนะนำการเล่นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าจะเล่นสนุกมือใหม่มือเก่าเล่นได้หมดเพราะว่าไม่มีการเสียเปรียบได้เปรียบกันขึ้นอยู่กับฝีมือของแต่ละคนแล้วนะครับทีนี้นะ
ในการเซ็ตรถ
ใช่ฝีมือในการเซ็ตรถนะฮะ
อ่า
ของแต่ละคนโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ topspeedtoys นะครับก็ฝากด้วยนะครับผมกดติดตามกด Subscribe นะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม
แล้วก็ถ้าเห็นเราว่างก็คือเห็นเราที่สนามแค่นั้นแหละถ้าเราไม่ไปนี่คือไม่ต้องตกใจ
ครับ
คือติดงานบ้างติดธุระบ้างเข้าใจตรงกันเนาะ
ครับผม
อ่า
เดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวขอเบิ้ลโชว์นิดนึงเบิ้ลโชว์เบิ้ลโชว์
เนี่ยอย่างวันว่างๆอย่างเงี้ยจันทร์ถึงพุธเนี่ยไม่มีใครจัด ชอบไปจัดวันเสาร์อาทิตย์ที่แบบว่าเราติดงานไงเราก็เลยอดเลยทำรถรอได้อย่างเดียว
<laughs> มอเตอร์มินเนี่ยนนะก็เสียวได้นะ
ใช่
ถ้าเป็นมอไซค์2จังหวะนะครับฟังเสียงเอาก็รู้นะว่าแรงไม่แรง ครับผมบ๊ายบาย